ร่อนบินสู่ฟ้าสีครามวาบหวามอารมณ์ไม่ไหว เที่ยวคอยตระเวนฟ้าไทยต้องห่างไกลไอดิน เหล่าชาวลูกฟ้าสีเทา ค่ำเช้าต้องเตรียมตัวบิน หน้าที่มีอยู่เคยชิน เหินไปทั่วถิ่นนภา ฝากใจไว้ถิ่นดอนงามงอนโปรดเก็บรักษา ห่างไปไม่กี่เวลาจะบินมาสู่ดอนแดนดิน เมฆหมอกระยิบยับตา ท้องฟ้าเรื่อยมาอาจินเพื่อไทยได้อยู่คู่ดินทับฟ้าไม่สิ้นสลาย
เมื่อมองฟากฟ้า สีครามคนรักลอยลำยามบิน อยู่กลางเมฆหมอกอาจินนำเครื่องบินลอยไป สักชาวลูกฟ้า สีเทาความรักไม่เบาจาก
สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ครับ วันนี้แรม 8 ค่ำเดือน 4 วันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับคุณผู้ฟัง อีกสักครู่นะครับในเวลาตี 5นะครับ จะพบกับรายการ ข่าวมันทะลุฟ้า โดยทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับ ซึ่งจะดำเนินรายการโดยวันนี้นะครับดีเจอาร์ตอนาวิน แล้วก็ดีเจพิมพ์พิมพ์สิรินั่นเองจะมาพบกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลาตี 5ถึง 7 โมงเช้า แล้วก็ต่อไปนะฮะก็จะมีรายการนะครับ มากมายเลยรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับใน ที่เราจะมอบทั้งเสียงเพลงนะครับแล้วก็ความสนุกความบันเทิงให้กับคุณผู้ฟังนั่นเองครับ รวมถึงวันนี้นะครับวันที่ 6 มีนาคมพุทธศักราช 2564 เนี่ย วันนี้เป็นพิเศษเลยนะครับวันนี้จะพบกับลิเกผ่าโลกของแอ๊ดเทวดานั่นเองอย่าลืมรับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปผ่านการถ่ายทอดเสียง นะครับทาง สถานีในเครือข่ายกองทัพอากาศนะครับทั้ง 3 สถานีนะครับไม่ว่าจะเป็น 765 ลพบุรีครับ AM 1224 ตาคลีแล้วก็ AM 954 พิษณุโลกครับ
ร้อนแรงลีลาที่ลาและแรง ลืมดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันคลื่นเคลงเพราะรถประเลงปลุกใจ ฟ้างามเมื่อยนชนใจชื่นทั้งวันและคืนเรารื่นเริง เมฆหมอกเปลี่ยนแปลงด้วยลม ไม่ตรมฟ้าอากาศคือตัวเรา ฟ้าดินถิ่นดอนเมืองมารดา มิลืมถิ่นฟ้าและสีเทา ตะวันและเดือนหมู่ดาวกลางหาเหมือนเพื่อนเราทุกวันคืน ฝากชีวากับฟ้าไกล สายจิตสายใจฝากไว้คู่ชื่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่ากลมกลืนเพื่อดาวฟ้ายังยืนชื่นด้วยรักมิคลาย ของเราลูกฟ้าเรืออากาศ น้ำใจสะอาดสมชาติชาย จะอยู่แห่งใดรักไม่ไหว ไม่คลายเพราะสายใจนี้ใจเดียว มือมองฟากฟ้าสีครามคนรักลอยลำยามบินสู่กลางเมฆหมอกอาจิน นำเครื่องบินลอยไป สักชาวลูกฟ้าสีเทา ความรักไม่เบาจางใจ ท่ามกลางอากาศบินไป คุ้มภัยในถิ่นนภา โอ้ทิพย์สุภาสวรรค์ วิมานควันคันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควัน ตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ไหล
อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับพบกับรายการ พบกับการถ่ายทอดเสียงนะครับแล้วก็ การถ่ายทอดเสียงลิเกผ่าโลกของแอ๊ดเทวดานะครับวันนี้จะได้พบกับ เสียงเพลงเพราะๆแล้วก็มีรายการลิเกให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังแล้วก็รับชมกันอย่าลืมนะครับ แล้วก็คุณผู้ฟังอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับหลายๆที่อากาศเป็นยังไงบ้างโทรศัพท์มาพูดคุยแล้วก็มาบอกกับพวกเราได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 055-302-333 081-888-5544 และเบอร์ใหม่นะครับ 081-896-6999 ครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าก็เบอร์โทรศัพท์ที่เราได้เรียนแจ้งไปสักครู่นี้ได้เลยนะครับ
เราอยู่ดูโลกกันให้โสภิน พรุ่งนี้ชีวิต อาจสิ้นสลาย ภาระ หน้าที่ปกป้อง ครองฟากฟ้าไทย จะเป็น หรือตาย ไม่เคยเสียดายชีวา
อยู่เพียงเราเฝ้าฟ้า เดียวดาย ล้อมรอบ